มีวาระพระบาลี ที่ปรากฏในสัปปุริสสูตรว่า สัปปุรุษ บริจาคทานมากแล้ว ก็ไม่รู้สึกเสียดาย ท่านผู้มีปัญญาเห็นแจ้ง ย่อมสรรเสริญทานที่สัปปุรุษให้แล้วอย่างนี้ บัณฑิตผู้มีศรัทธา มีใจอันสละแล้ว บริจาคทานอย่างนี้แล้ว ย่อมเข้าถึงโลกอันไม่มีความเบียดเบียน มีแต่ความสุข ในโลกปัจจุบันนี้นะ แม้หลายคน ปรารถนาอยากทำความดี เพื่อจะได้มีสุคติสวรรค์เป็นที่ไป และก็อยากเป็นคนดีของสังคม แต่ก็ยังเผลอไปทำสิ่งที่ไม่ดี ซึ่งเป็นบาปอกุศล ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องอยู่ ที่เป็นเช่นนี้ เพราะว่าใจยังไม่เข้มแข็งพอ ยังไม่เห็นคุณค่าของความดีอย่างแท้จริง บางคนก็อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวย ต่อการสร้างบารมี ไม่เป็นสัปปายะ จึงไม่สามารถที่จะทำความดีได้เต็มที่ และเนื่องจาก ไม่มีคนมาแนะนำพร่ำสอน เลยไม่รู้ว่า เขาทำความดีกันอย่างไร ส่วนคนที่ไม่อยากทำดี ก็เพราะไม่รู้ว่าความดีคืออะไร ทำไปทำไม ทำแล้วจะได้อะไร เขาคิดเอาเองด้วยความไม่รู้ว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้น่ะก็ดีอยู่แล้ว ไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร และก็ไม่ได้ทำให้สังคมเดือดร้อน ครอบครัวก็อบอุ่นดีอยู่แล้ว ทำให้ประมาทในชีวิต และก็ไม่ขวนขวายในการสร้างความดี เอาเวลาว่าง ไปเที่ยวเตร่ สนุกสนาน เพลิดเพลินกันไปวันๆ ซึ่งคนในโลกที่คิดกันอย่างนี้น่ะ มีมากนะจ๊ะ อันที่จริงแล้วเนี่ย การที่ตัวเองน่ะไม่ได้ทำให้สังคมเดือดร้อน หรือไม่เบียดเบียนใคร นั่นเป็นเพียงการละชั่ว ซึ่งเป็นพื้นฐานชีวิต ในการเกิดมาเป็นมนุษย์เท่านั้น แต่ส่วนใหญ่แล้ว คนเราถ้าไม่ทำบุญ ใจก็มักน้อมไปในบาปอกุศล เพราะในชีวิตของเราก็มีเพียงบุญ กับบาปนี่แหละ เป็นเครื่องกำหนดชะตาชีวิต ดังนั้น เป็นมนุษย์ จะต้องฝึกตัวให้ยิ่งขึ้นไปกว่านั้นอีก คือ ต้องทำความดีให้ถึงพร้อม เมื่อเรามีความพร้อมในด้านครอบครัว มีความมั่นคงทางเศรษฐกิจดีแล้วนะ ก็ต้องมาคิดต่อว่า จะกำหนดเส้นทางชีวิตในปรโลกเอาไว้อย่างไรดี ความดีอะไรบ้าง ที่ต้องขวนขวาย สั่งสมเอาไว้ให้มากๆแต่หากเราไม่ทำบุญกุศลเอาไว้เลย เสบียงในภพชาติต่อไปของเรา ก็หมดได้เหมือนกัน เหมือนรถราคาแพง แต่หากไม่มีน้ำมันก็วิ่งต่อไปไม่ได้ เราจำต้องหาเสบียงบุญเอาไว้เยอะๆเพราะเส้นทางไปสู่นิพพานนั้น ยังอีกยาวไกลเหลือเกิน แล้วก็ต้องทำใจให้ผ่องใส ควบคู่ไปด้วย เพราะนี่คือหลักวิชา ที่จะทำให้เราไม่ต้องไปบังเกิดในอบายภูมิ การสั่งสมบุญ จึงเป็นหน้าที่หลัก ที่มนุษย์ทุกคนต้องทำ ไม่ว่าจะรู้ หรือไม่รู้ก็ตาม แต่ก็เป็นเรื่องหลัก ที่ทุกคน ควรทำความเข้าใจเอาไว้ให้ดี ชีวิตของเราจะได้ไม่ผิดพลาด บุญนี้นะเป็นรากฐานของชีวิต ที่สำคัญนะจ๊ะ หลวงพ่อจะพูด ตอกย้ำซ้ำเดิมอยู่บ่อยๆพวกเราก็จะได้ไม่ประมาทกัน เพราะทุกๆชีวิต ถูกหล่อเลี้ยงด้วยบุญทั้งนั้นแหละ ถ้าหมดบุญก็ตาย ถ้าใครทำบุญมาก ความสุขความสำเร็จก็มีมาก ยิ่งใครทำถูกเนื้อนาบุญ ผลบุญก็ย่อมบังเกิดขึ้น อย่างมากมายมหาศาล จะนับประมาณไม่ได้เลยทีเดียว เหมือนดังเรื่องของผู้ได้โอกาส ทำบุญกับพระอรหันต์ ทำให้มีสุคติสวรรค์เป็นที่ไป ซึ่ง หลวงพ่อจะได้นำมาเล่าเป็นกำลังใจ ในการสร้างบารมีของพวกเรา ทุกๆคนในวันนี้กันนะจ๊ะ เรื่องก็มีอยู่ว่า ในสมัยพุทธกาล ในกรุงราชคฤห์ มีชายชราเข็ญใจคนหนึ่ง ชื่อ อัมพปาละ แปลว่าคนเฝ้าสวนมะม่วง ชายเข็ญใจท่านนี้เนี่ย รับจ้างเฝ้าสวนมะม่วงของคนอื่น แลกกับอาหาร เพื่อประทังชีวิตไปวันๆนายอัมพปาละได้ยินว่า ในเมืองนี้ มีพระพุทธเจ้า แสดงธรรมให้มหาชนฟัง และก็มีพระอรหันต์ที่หมดจดจากกิเลส มีฤทธิ์มีเดช สามารถ เหาะเหินเดินอากาศได้ ก็อยากจะไปเข้าเฝ้า และอยากไปถวายภัตตาหาร กับพระพุทธเจ้าบ้าง แต่ก็ยังไม่มีโอกาส จะได้ไปวัดพระเชตวันเหมือนคนทั่วๆไป เพราะว่าความยากจนเป็นเหตุ จึงได้แต่คิดด้วยจิตที่เป็นกุศล อยู่ในใจ วันหนึ่ง ขณะที่พระสารีบุตร มีเหงื่อท่วมกาย กำลังเดินบิณฑบาต ท่ามกลางอากาศที่ร้อนกว่าปกติ แสงแดดก็ร้อนจัด แต่ความสงบเสงี่ยมสง่างาม ผ่านสวนมะม่วง ที่นายอัมพปาละดูแล รักษาอยู่ เมื่อนายอัมพปาละเห็นพระเถระแล้วเนี่ย ก็เกิดความเคารพ เลื่อมใสมาก ได้เดินเข้าไปหา พร้อมกับกล่าวเชื้อเชิญว่า ขอนิมนต์พระคุณเจ้า โปรดมานั่งพัก ใต้โคนต้นมะม่วง ให้หายเหนื่อยก่อนเถิด หายเหนื่อยเมื่อไรก็ค่อยไปต่อ ได้โปรดอนุเคราะห์คนแก่อย่างผมด้วยเถิด ว่าแล้วก็หาหญ้า มาปู แล้วก็เอาผ้าปูทับอีกทีหนึ่ง เพื่อทำเป็นอาสนะให้กับพระเถระได้นั่งพักผ่อน พระเถระ เห็นความตั้งใจดีของชายชรา จึงเข้าไปนั่งพัก อัมพปาละ อยากได้บุญกับพระเถระมาก อยากเอามะม่วงนำมาถวาย แต่ก็กลัวถูกเจ้านาย หาว่าเป็นลูกจ้างที่ไม่ซื่อสัตย์ เดี๋ยวจะถูกกล่าวหาว่าเป็นขโมย จึงได้ไปตักน้ำมาจากบ่อ จัดแจงให้ท่านได้สรงน้ำ จะได้สบายตัว พระเถระก็ฉลองศรัทธา ด้วยการสรงสนาม พอสรงสนามและดื่มน้ำที่คนยากไร้ แต่จิตใจงดงาม นำมาถวายแล้ว จากนั้นก็กล่าวอนุโมทนาให้ศีลให้พร แล้วก็หลีกไป นายอัมพปาละดีใจมาก ที่ได้ถวายน้ำ ให้พระเถระ ได้สงและได้ดื่ม นึกถึงทีไรก็ปลื้มใจทุกที เพราะตลอดชีวิต ตนเองก็ไม่เคยได้ทำบุญกับพระอรหันต์มาก่อนเลย ภายหลัง เมื่อทำการกริยาแล้ว ก็ได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีวิมานเป็นทองสว่างไสว มีเสาเป็นแก้วมณี ใหญ่โตมโหฬารมาก วันหนึ่งท่านพระโมคคัลลานะ เหาะขึ้นไปบนสวรรค์ ได้เห็นวิมานของนายอัมพปาละก็เข้าไปถามว่า วิมานเสาแก้วมณีนี้เนี่ย สูง12 โยชน์ โดยรอบ มีห้องระโหฐาน700 ห้อง ล้วนสำเร็จด้วยเสาแก้วไพฑูรย์ ปูลาดด้วยเครื่องปูลาด ที่งดงาม ท่านนั่งและดื่มกินในวิมานนั้น พิณทิพย์ก็บรรเลงไพเราะ ในวิมานนี้มีกามคุณห้า มีรถอันเป็นทิพย์ และอัปสรเทพนารี ที่แต่งองค์ด้วยทอง ฟ้อนรำอยู่ ท่านทำบุญอะไรเอาไว้เนี่ย จึงได้วิมานใหญ่โตเช่นนี้เนี่ย เมื่อถูกถาม อัมพปาละเทพบุตร ก็กราบเรียนด้วยความปลื้มปีติทีเดียว เทวดาเนี่ย เขาจะระลึกชาติหนหลังของตัวเองได้หนึ่งชาติ นี่ก็เป็นเทวฤทธิ์ที่เกิดขึ้นด้วยบุญ เหมือนฤทธิ์ของนกคือบินไปได้ในอากาศ ซึ่ง ตลอดชีวิตที่ได้เกิดเป็นมนุษย์นั้น เทพบุตรนึกถึงบุญอะไรก็ไม่ออก เพราะความยากจนแท้ๆเลย เอาแต่รับจ้างคนอื่นทำมาหากิน คิดแต่เพียงจะเอาชีวิตรอดไปวันๆนึกออกเพียงเรื่องเดียว คือได้ถวายน้ำสงสนาน และน้ำดื่มแด่พระสารีบุตรเถระ เลยกราบเรียน ให้พระเถระ ได้ทราบทุกอย่างด้วยความปีติยินดี พระเถระได้ฟังแล้วก็อนุโมทนา จากนั้นก็เหาะ ไปเยี่ยมวิมานของเทพบุตร เทพธิดาท่านอื่นๆอีกต่อไป เห็นไหมจ๊ะ ว่าโอกาสในการสั่งสมบุญของบางคนนั้นน่ะ ยากเหลือเกิน เพราะบางคนแม้มีศรัทธา อยากทำบุญมาก มีพระมาโปรดถึงบ้าน แต่ไทยธรรมที่จะถวาย ไม่มี ความยากจนเป็นอุปสรรค ทำให้การสร้างบารมีติดขัด จะทำให้บารมี10 ทัศ เต็มเปี่ยมก็ยาก หลวงพ่อเนี่ยอยากให้ลูกๆทุกคน เลิกยากจน จึงหมั่นชักชวนทำบุญ ไม่ได้ขาดเลย อย่าอยากจนกันเลยนะจ๊ะ ให้เปลี่ยนมาเป็นรวยทุกชาติกันดีกว่า คือ รวยบุญรวยบารมี และก็มีสมบัติไว้ใช้สร้างบารมี อย่างสะดวกสบาย เพราะฉะนั้น ในช่วงนี้ โอกาสยังเป็นของเราอยู่ ก็ให้เราตักตวงบุญกันให้เต็มที่ คนที่ยากจนในปัจจุบันนี้เนี่ย ก็คืออดีตคนเคยรวยมาก่อน คือ รวยแล้วไม่ทำทาน มัวหวงแหนทรัพย์เอาไว้ ความตระหนี่นั่นแหละ เป็นสาเหตุให้ยากจน ความตระหนี่ จะผลักสมบัติของเราออกไป จะดึงความยากจนเข้ามาแทนที่ ถ้าไม่อยากจนก็ต้องให้ทาน และความจนก็จะไม่เกิดขึ้นกับเราอีก ดังนั้น ก็ให้เราหมั่นสั่งสมบุญกันให้เต็มที่ ทั้งทานศีลภาวนากันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย คิดสิ่งใดซึ่งเป็นสิ่งที่ดี ก็ให้สมความปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ มีสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่อง เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงวิชาธรรมกาย ได้โดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ